ครับเพื่อนขอต้อนรับเข้าสู่
กระแสมันก็จะเปลี่ยนทิศทาง
ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ
อ่า
เราจะมาดูเขาเรียกอะไรนะฮะท่านผอ ทะเล
หอยใหญ่ไม่อยู่ที่สุราษฎร์หอยนางรม
หอยใหญ่ไม่ได้อยู่ที่สุราษฎร์นะครับ
ตอนนี้มาอยู่ที่ศรีสะเกษแล้ว
อยู่ที่แม่น้ำมูลศรีสะเกษ
สัมภาษณ์
ครับผม
ช่วย รีวิวให้ฟังหน่อยครับทำไม
อันนี้
หอยนางรมมาอยู่ที่ได้ไงฮะ
หอยสุราษฎร์นะฮะเป็น
ครับ
jumbo size ขณะนี้ชาวสุราษฎร์ที่ทุกท่านอยากจะไปสุราษฎร์ทาน jumbo size ขณะนี้อาจจะไม่มีด้วยซ้ำฤดูกาลนี้เดือนนี้พฤศจิกายนนะครับ
นี่
คลื่นสูงมากไม่สามารถไปที่คอกหอยได้แต่ผมคนสุราษฎร์ธานีนะครับเอาหอยมาไว้ที่ศรีสะเกษเรียบร้อยแล้วครับผม
อันนี้ ย้ายมาอยู่ที่นี่ละ
เอามาบริการที่เนี่ยเหรอครับนี่มันใหญ่ยังไงฮะเดี๋ยวเพิ่มฮะ
นะ ใหญ่มาก
ให้ดูเทียบกับฝ่ามือฝ่ามือ
นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น jumbo size ครับ
ไซส์เกรดเอเลยครับ
อ๋อ
เป็น jumbo size นะครับ
แล้วเขาแกะยังไงฮะแกะโชยได้ไหมฮะ
เรา ฮะ แกะโชว์ได้บ่
โอ้หอยนางรมอย่างนี้เหรอเนี่ยเพิ่งเห็นปกติผมเคยเห็นแบบ
ได้แต่ว่า มันต้องตีเนาะมันต้องตีเนาะ
แกะ
โอเคไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็โอเคแล้วฮะ
อันนี้คือยังไม่แก่
อันนี้ข้างในก็ ข้างในเนี่ยพอเปิดแล้วมันจะใหญ่มากต้องแบ่งออกเป็น4ส่วนถึงจะทานต่อคำได้
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็
ก็ต้องมาทานที่เดอะซีมูน
เสิร์ฟอีสานใต้ที่ซีมูลนะครับแล้วก็โดยเฉพาะชาวจังหวัดศรีสะเกษ ผมขายแค่ตัวละ90 บาทเอง
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ถูกมาก ค่าขนส่งไม่รู้ไม่สนใจนะอยากให้คน
เอาความ
ศรีสะเกษได้
อีสาน
มันเป็นหลัก
ทาน
นะครับชัดเจน
ว่าอาหารทะเลสดอยู่ที่อีสานละ
คุณได้ทานแน่นะครับที่นี่ นะ
ไม่เอามาเปิดซะหน่อยนะครับ
เดอะซีมูล งั้น3ตัวโชว์ก่อน
เดี๋ยวผมขอถ่ายแป๊บเดี๋ยวจะทำ
เดี๋ยวเชือกแม่ครัว
นี่ฮะริมแม่น้ำมูล
ผมไปนั่งกินแบบ
ทานหอยริมห้ามหอยนางรมริมแม่น้ำมูล
ผมไปนั่งกินเพื่อน
หอยศรีสะเกษใหญ่และโต
คัดมาจากฟาร์มให้ที่ศรีสะเกษที่สุราษฎร์อ่ะ
ใหญ่และอร่อย
ครับ
โอ้โห300ตัวกินกันแบบ
โอ้โห
อ๋อคืนนั้นนั่งคืน
มันจะออกฤทธิ์ประมาณตี
ที่
2
ใช่ที่เที่ยวหลานเลยอ่ะ
ออกฤทธิ์คือยังไงครับ
กระบุดกระบุด
เป็น คล้ายๆชูกำลังอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเยี่ยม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  เยี่ยมอ๋อนี่มาละมาละ
อาจารย์ถ่ายไปผม
ครับครับครับ
หลบมุมให้
ไม่ยังเปิด
เชิญครับท่านผอนั่งนี่ครับไม่เป็นไรครับ
ตีข้างล่างได้แต่ว่าตีข้างบนมันจะ
อ๋อเขาต้องทุบเหรอ
เอาเครื่องเทศมาเลย
เล็กอยู่ว่า
เดี๋ยวค่ะกำลังหั่นอยู่
อาหารทะเล
อันนี้มันเป็นหรือมันตายครับ
จากสุราษฎร์
เป็นครับ
อ๋อ
ที่เขาจะไป
วิธีการแกะ
โหแข็งนะเนี่ย
เอาแค่ตรงนี้
แต่มาจากสุราษฎร์
ตรงนี้ดูระหว่างนี้เอง
ตรงหน่อย
นะคะ
โอ้โหใครได้กินนะ
ไม่ได้กินได้ง่ายๆนะคะ
แยกยังแยกกับบอแยกแล้ว เอาเสียบเลยเท่
โอ้โห
ขาว
แต่คนอีสานไม่ได้กินแค่หอยแครงกันนะแต่นี่กินหอย
หนาง
กินปูอะไรเป็นหมดแล้ว
โอ
อ่า
้
เนี่ยไซส์เอ
ว้าว
ใหญ่
ครับ อ๋อ
ย้าย
น้ำเกลือหรือเปล่าคะ
ต้องอย่างนี้ก่อนน้ำนี้เป็นน้ำอะไรครับ
ครับน้ำ เป็นน้ำธรรมดาครับผมไม่เป็นไรดิเท่านั้นครับ
ครับ อ๋อครับ
สุราษฎร์ธานี
มันต้องเลี้ยงน้ำกร่อยใช่ไหม
มันเป็นจุดที่น้ำเค็มกับน้ำจืดมาแมทกันลงตัวครับผม
พอดี
ดีที่สุดครับ
ตัวใหญ่อะ
ครับผม
ใหญ่ไซส์เองไงคนแถวนั้นไม่ค่อยได้กินหรอก
ไม่ได้กินครับส่งไปส่งขายหมด
ใช่ดิ ผมบอกไงผมก็เลยกล้าฟันธงว่าผมทำ
ได้งบประมาณมาแล้วนะคะ ปั๊มก็มารวมกันเลย ที่ท่านผอไม่กินเที่ยวของงบของพาณิชย์ค่ะ ได้มา400,000ค่ะ
โอ้ครับผมขอบคุณครับ
ไม่กินกินเที่ยวที่ศรีสะเกษค่ะ
ครับ เข้าไป
เมนูเด็ดที่นี่เลยครับโอ้โหทาน
ที่ศรีสะเกษ
หอยนางรมริมแม่น้ำมูล
แล้วก็ให้คนเนี่ยไปกินตามร้าน
หอยริมมูล
อืม
จากบรรยากาศแบบนี้ก็ได้
นะครับแล้วก็มีแมงดาทะเลแล้วแต่ฤดูกาล
โอ้โหโอ้โห
ครับผม
เปิดตัวสู่
แมงดานี่ตัวใหญ่
อันนี้อะไรเจ๋ง
แล้วก็ย่างแล้วก็มายำ
อันนี้อะไรเจ๋งครับ อยู่ที่ไหนยังไง
อยู่ในกระดองแมงดาเลย
หลังจากนี้ครับ
ครับ
ก็หลายเรื่อง
ใครกิน
โอ้ อ๋อกลับมาวางให้สวยอีกทีหนึ่ง
ล้างนะ
อ๋อครับเอากลับมาล้างน้ำให้สะอาดครับ
อะไรเจ๋งถือว่าร้านนี้ผม ของร้านนี้นะผมบอกว่านี่คือเวลากี่โมง ราคาเราลดให้พิเศษนะ
อ๋อไม่เอาพี่ป้อม
ไม่ใช่หรอ
ให้อาจารย์ สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะเริ่มแล้วนะคะ
อ่า เดี๋ยวผมจะลองดู
ก็เรียกว่าหอยริมมูลนะคะ
เอาบอลหน่องภาคไปเลย
กินหอยริมมูล
กินหอยริมมูลนะคะ
กินหอยริมมูลที่ศรีสะเกษค่ะ
คนละตัว
ครับ
ไม่พี่อิ๋วไม่
อ่านี่
วันนี้นะคะก็เริ่มแบบเป็นเรียกว่า
ถนัด
หอยนางรม ทำไมที่ศรีสะเกษถึงมีให้กินสดๆนะคะ
แล้วเขายังไงอย่างนี้
เอาเลยค่ะแล้วแต่
อาจารย์ไตร
ดูแลท่านผอท่านผอ
ไหนดูซิ
พอเลือกเลยค่ะตัวนั้นแหละ
นี่เครื่องปรุงนะคะ
เครื่องเคียงนะครับ
เครื่องเคียง มีทุกอย่างนะคะ แล้วก็
วันนี้ยอม
สดมากเลยนะคะ
ที่จะ
เป็นอย่างนั้นแหละ อ๋อเหรอ
ก็มีนี่
จะบอกว่าจะให้จะบอกสิ
ใครลองอีกตัวนึงเชิญ
พี่ป้อม ให้พี่ป้อมให้พี่ป้อม
อาจารย์
ท่านรองป้อมเนี่ยต้
ไม่ก็เราก็จะขึ้นไปแล้วอะไรอีกคะ
องเลยครับจะได้คึก
ให้ลองป้อม
ยกให้เลยพี่ป้อม อ่ะ
ถือตัวหนึ่ง
อาจารย์เนี่ยอาจารย์
มาตาก
เป็นยังไงให้
เดี๋ยวรอ
อ๋อนี่ทั้งตัวเลยไม่แบ่งครึ่งใคร
ไม่ต้อง
ไม่แบ่งเลยใช่ไหมคะมัน
เลย
ตัวได้อาจารย์ลองเลยครับ
กระดาษเลย
เดี๋ยวอยู่ไม่ได้เลยถ้าอีกตัวหนึ่ง เป็นไงหวานไหมคะ
นี่ดูไงฮะ
อ๋อ วันนี้ท่าน ผู้อำนวยการภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะไม่ใช่อยู่แถวสุราษฎร์นะคะตอนนี้คือ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ซีมูลนะคะซีมูลที่
แม่น้ำมูลศรีสะเกษ
อำเภอ
ยางชุมน้อย
ยางชุมน้อยนะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ค่ะ
นี่ก็
จริงๆก็คือใช้คำว่าล้อกับซีเนี่ยก็คือซีทะเลเนาะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซีแปลว่าดูอ่ะ
อืม
ดูเห็น
ซี
อ๋อ
ซีทะเลซี
อ่ะซีทะเลอ่ะ
เห็นทะเล
ดู
ซีทะเล
สี
ซีดูซีดูค่ะ
หลายแบบนะคะ
ซีดู อ่ะก็ลองเชิญ
อันนี้ท่านผู้อำนวยการภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะจะได้
มาส่งกล้องมาส่งกล้องมา
เอามา
ดีใจฮะที่ได้มาทานหอยนางรมที่ริมแม่น้ำมูล
พี่ป้อมมันต้องใส่ในเปลือกอะ ใช่ต้องใส่ในเปลือกก่อนอย่าเพิ่งเอาใส่จาน
เออ อาจจะเอาเปลือกไป
เอาเปลือกวางก่อน
เขาไม่ได้กินเปลือกด้วยเหรอครับ
กินเปลือกได้นะครับพี่
อ้าวนี่ปล่อยข่าวแล้ว <laughs> โดนปล่อยข่าวแล้ว
เอาพี่เรากินโชว์ให้ผมดูหน่อยดิ
อ๋อ
พี่กินได้ผมจะกินตาม
เปลือกเนี่ยตอนนี้เราให้บรรดายายๆเอาไปเผา ทำปูนขาว
อ๋อ
ปูนที่มากินกับไอ้นี่ไง
หมากนะ
กินกับหมาก
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าปูนแดงไม่มีในโลกนี้ ที่กินกับหมากเขาไปผสมสีนะครับแล้วก็มากินแล้วก็ให้แดง
อืม อ๋อ
โอ้โหนี่ฮะ
อ๋อ
นี่นำวัฒนธรรม สุราษฎร์มาอยู่อีสานเลยเด้
ต้องกินกับผักนี้ถึงจะหวาน
ใส่ต้อง ยอดกระถิน
วิธีการกินหอยแบบสุราษฎร์
อ่า
แต่ถ้าฝรั่งเขากินเขาจะบีบมะนาวเฉย
อ่ะถ่ายรถด้วยกันหน่อย
อ๋อ
ๆกินหอยแล้วก็บีบมะนาวใส่ปากได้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 ครับพี่
ที่ขอนแก่น แต่จะไม่ได้บอกว่าหอยมาจากสุราษฎร์แต่บอกว่าหอยมาจากศรีสะเกษเดี๋ยวต้องไปอธิบายเองว่า
อันนี้ พี่ ได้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 
ผมมาจากสุราษฎร์ครับแต่
ไม่ได้ต้องมาจากศรีสะเกษ
ผมสั่งสดมาจากอยู่ที่ศรีสะเกษ แล้วผมกำ
มาไกลมากนะเนี่ย
ไม่เรามีบ่อดิเรามีบ่อเลี้ยงอยู่ที่
ลังสั่ง
เป็น
โน่น
นะคะผอ
คอกหอยนะครับเป็นคอกหอยที่โน่น
นะคะ
ผมเป็นเจ้าของฟาร์มอยู่ที่สุราษฎร์ก็ว่าไปแล้วผมว่า
ครับ ครับ
<laughs> อยู่อีสานแล้วอะไรเงี้ย ผมกำลังจะไปสั่งปูจากญี่ปุ่นมาลงเล่น ที
ชิมอ่ะค่รับ
ขอนแก่น
นี่แหละครับคนที่ยกอาหารทะเล
มาไว้ที่อีสานเลย
มาไว้ที่อีสานนี่แหละครับคนนี้แหละครับเจ้าของแคมเปญนี้เลย
นะคะถ่ายวิดีโอก่อนนะคะ
นี่ที่ขอนแก่นนะฮะ
โอ้ยเต็มปากเต็มคำ
ท่านผู้ชมครับ
อย่าพึ่งนะ
ต้องบอกว่า
ตามคิวนะคะ
หอยใหญ่ไข่แดง แหล่งธรรมะอยู่ที่สุราษฎร์แต่ตอนนี้หอยใหญ่ ตัวใหญ่ๆแบบนี้มาอยู่ที่ศรีสะเกษแล้วครับ
ริมแม่น้ำมูลด้วยครับ
แม่น้ำมูลด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า
ริมแม่น้ำมูลค่ะ
คน ให้เกลือกินด่างครับ คนปกติเนี่ยผลผลิตออกมาจะคัดเกรด A ไปขายที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากกินหอย
หอยนางรม
นางรมที่เกรด A เนี่ยนะครับ
ใหญ่
ให้มากินที่ศรีสะเกษครับอีสานเปลี่ยนไปนะครับอันซีนนะครับ
The C-Moon
The Sea Moon
ชื่อเต็มๆเลยนะครับ The C-Moon
The Sea Moon ครับผม
Tropical
ครับ Tropical Raft
Tropical Tropical Raft
ครับผม
ทำไมถึงใช้ชื่อ Tropical Raft ฮะ
Tropical Raft หมายถึงว่า เป็นแพที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติและก็ความเป็นอารยะของศรีสะเกษครับผม ครับผม
สุดยอดเป็นไงคะหวานไหมคะผอ
สุดยอดฮะ เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับมาที่
มันสด มันหวานเยี่ยมจริงๆครับ
The C-Moon ครับ
อ้าวตัวนี้ไปแล้ว
ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม
เหมือน
คำวิเศษนะครับสวัสดีครับ
นั่งกินอยู่ในทะเลครับ